สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกดวงรายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เดือนนี้ไม่เหงาแล้วนะ ขอแสดงความยินดีกับราศีพิจิกด้วยนะ หากคุณต้องการใครสักคน คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะใครสักคนที่พร้อมจะดูแลซึ่งกันและกันไปจนแก่จนเฒ่า เอาแล้วสิ สำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีที่อยู่ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้ง เป็นทุกอย่างอ่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เลิศ บางคนอยากจะกลับไปไหมล่ะ อยากกลับไปไหม อยากยูเทิร์นไหม ใครอยาก return คนเก่าๆวนเวียน เพราะฉะนั้นจังหวะดีใหม่ก็ได้เก่าก็ดี ขอแค่เคมีตรงกันรักกัน happy มีความสุข สำหรับคนที่มีคู่แล้วดูแลกันไป รักกันไปใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน ฝนตกฟ้าร้องชีวิตจะเจอมรสุมอะไรอยู่เป็นเพื่อนกัน จับมือกันเป็นกำลังใจให้กัน มีอะไรไม่เข้าใจปรับความเข้าใจกันจบสำหรับความรักดีมากๆ สำหรับงาน เหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึง ปัญหาเยอะ มีเรื่องให้รุงรังแก้ไขปัญหา แต่อย่างน้อยมีผู้รู้ มีกูรู มีผู้ใหญ่ มีคนคอยให้คำแนะนำชี้แนะแนวทางที่เป็นประโยชน์ ย้อนกลับไปแก้ไข ย้อนกลับไปพิจารณาดูอะไรต้องทำนะ สังคายนาสะสางเรื่องเก่าๆ ไม่รู้ให้ถาม เรื่องบางเรื่องไม่กล้าตัดสินใจ ให้ปรึกษาผู้รู้ผู้ใหญ่ แต่ช่วงเนี้ย มันเหมือนแรงกระแทกที่มาถึงชาวราศีพิจิกอะไม่โดนเต็มๆ เหมือนมีเกาะกำบัง เหมือนมีคนคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องงานโดยรวมไม่มีปัญหาอะไร ขอแค่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแค่นั้นจบ คนปองร้ายคนใส่ร้ายป้ายสีไม่มี ช่วงนี้อาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากขึ้นกับเรื่องของการงาน หรือได้กลับไปทำโปรเจกต์เก่าๆเจ้าของธุรกิจกิจการอะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ลองขุดลองคุยเอามาปรับปรุงเอามาเปลี่ยนแปลงใหม่ แนวใหม่ทฤษฎีใหม่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ สำหรับ การเรียน อะไรที่เกี่ยวกับสุนทรียะ ศิลปะต่างๆ ดนตรีต่างๆ งานฝีมือต่างๆ ค่อนข้างดีช่วงนี้ กินบ้างนะ กินบ้างเที่ยวบ้าง ไปนั่งชิลๆ ฟังเพลงเบาๆ ให้ตัวเราได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลาย มีโอกาสใช้เงินไปกับเรื่องของการพักผ่อน การท่องเที่ยว การเดินทางบางคนต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพนะ ช่วงเนี้ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย บางพื้นที่ฝนตกฟ้าร้องเดือนนี้อากาศแปรปรวน ระมัดระวังเป็นหวัดคัดจมูก การเงินใครติดหนี้มีโอกาสจะได้คืนใช้คืน เงินเก่าๆของเก่าๆ บางคนของหายของมีค่าตกหล่นมีโอกาสได้คืน เพราะฉะนั้นการเงินดีแฮปปี้มีความสุข เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถหรือรถคันเก่าที่เพิ่งขายไปอาจจะให้โชคให้ลาภนะช่วงนี้เปิดเพลงนะเปิดเพลงฟังเพลงเปิดบทสวดนะแก้กรรมนะแก้กรรมแก้เคล็ดนะ เปิดเพลงเปิดดนตรีฟังบทสวดมนต์ก็ได้มันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจชื่นบานช่วงนี้เข้าหาดนตรีอารมณ์สุนทรีแล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นส่วนที่เหลือไม่ต้องทำอะไรมากมายนะพยายามทำบุญถวายน้ำดื่มนะถ้าได้ไปวัดนะเน้นไปที่เรื่องของการถวายน้ำดื่มตอนนี้คนราศีพิจิกดวงดีขึ้นตกไม่ต่ำต่อให้มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรตามมาแต่มองว่ามันเปรียบเสมือนฝนตกแล้วคุณกางร่มอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีผู้ใหญ่ดีมีคนคอยปกป้องคุ้มภัยดังนั้นทำตามคำแนะนำยังไงก็ดีไม่ต้องเชื่อมากไม่ต้องงมงายมากถ้าชอบกดติดตามกดแชร์สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ